สวัสดีครับ ผมโป้ง NBS วิดีโอตัวนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวสำหรับตัว ASUS ExpertBook B ห้า OLED ที่มาพร้อมกับความสามารถในการพับหน้าจอได้ สามร้อยสิบ องศา แล้วก็มาพร้อมกับตัวสเปคนะครับ Intel EVO รองรับการทำงานแบบมืออาชีพ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ สำหรับแบรนด์ ASUS นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยตั้งใจนะครับทำโน้ตบุ๊กออกมาเนี่ยหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์มาก ๆ เลย ถ้าเป็นการใช้งานทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นพวก VivoBook ZenBook ถ้าไปเล่นเกมก็จะเป็น Tab หรือว่าตัว อาร์ โอ จี นั่นเอง แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งของ โน้ตบุ๊ก Commercial ก็จะเป็นตระกูล ExpertBook ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยก็จะมีอยู่หลากหลายรุ่น แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ASUS ExpertBook B ห้า นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กที่เป็นทั้งรุ่นที่เป็นแบบพับหน้าจอได้ หรือรุ่นธรรมดา clamshell ก็จะมีให้เลือกซื้อเหมือนกัน แต่รุ่นที่เรามารีวิวเนี่ยก็จะเป็นแบบ two in one Notebook ที่พร้อมกับตัวแพลตฟอร์ม Intel EVO นะครับ สเปคเนี่ยเป็น Intel Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสามห้า จี เจ็ด นะครับทำงานแบบ สี่ Core แปด Thread นะครับ ที่ความเร็ว สองจุดสี่ ถึง สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ด้วยกัน ได้การ์ดจอ on chip นะครับ เป็น Intel Iris Xe Graphics ได้หน่วยความจำ RAM นะครับ เป็นแบบ on board ขนาด แปด กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็รองรับการอัปเกรดนะครับ เป็น SO-DIMM RAM อีก หนึ่ง ช่องด้วย ส่วนที่เก็บข้อมูลนะครับ ก็จะเป็น เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู NVMe PCIe นะครับ ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ หน้าจอเองนะครับ ก็เป็นขนาด สิบสามจุดสาม นิ้ว OLED Panel ก็ถือว่าเป็น Panel ที่รองรับการแสดงผลที่ดี แล้วก็สวยงาม รองรับของตัว เอช ดี อาร์ ด้วย รองรับเรื่องของตัว Blue Light Cut กับความละเอียดนะครับเป็น Full เอช ดี พร้อมกับรองรับการทัชสกรีนนะครับ สิบ จุดแบบนิ้วมือ แล้วก็รองรับ ASUS Active Pen นะครับ ถึง สี่พันเก้าสิบหก ระดับด้วยกัน ทำให้เรียกได้ว่าการวาดรูป การขีดเขียน การจดบันทึกเนี่ยเสมือนการใช้ปากการ่วมกับกระดาษจริง ๆ อีกทั้งนะครับ จากการที่เป็นโน้ตบุ๊กแบบพับหน้าจอได้ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้หลากหลายโหมดอีกด้วย การต่อสองใบมาก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อก็ถือว่าครบครันเลยด้วยตัว Thunderbolt สี่ ถึง สอง พอร์ตด้วยกัน การเชื่อมต่อไร้สายก็เป็น Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ บวกกับ Bluetooth ห้าจุดสอง และ โอ เอส นะครับก็เป็น Windows สิบเอ็ด นะครับทำให้เราเนี่ยพร้อมใช้งานทันทีเลยไม่ต้องไปอัปเกรดทีหลังแล้ว ส่วนการรับประกันเองนะครับก็เป็นแบบ สาม ปี On-Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน และก็ใน หนึ่ง ปีแรกเนี่ยจะมีประกันเรื่องของอุบัติเหตุอีกด้วย ในส่วนของราคานั้นนะครับ ต้องบอกตามตรงว่าตอนที่เรารีวิวอยู่ในวันนี้ยังไม่ทราบ แต่เดี๋ยวจะแปะราคาแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยไว้ที่ด้านล่างวิดีโอตัวนี้นะครับ ของ bundle นะครับที่ให้มาพร้อมกับตัว ExpertBook B ห้า ตัวนี้ ก็จะพร้อมกับตัว เมาส์ไร้สายนะครับ ซึ่งดูดีมากๆเลย แต่ก็ยังน่าเสียดายที่ยังเป็นแบบต่อ receiver แล้วก็ใช้ถ่านแบบปกติอยู่ แต่โอเคแหละ ก็ถือว่าเขา bundle ให้มานะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตัว ASUS Active Pen นะครับ ก็คือปากกาสไตลัสนั่นเอง ตัวนี้ก็ถือว่ามีให้อยู่แล้วแน่นอน เพราะว่าตัวนี้เป็น two in one Notebook นะครับ แล้วเราก็สามารถติดเครื่องแบบนี้ได้ด้วย ถัดมานะครับก็จะเป็นสายแปลงนะครับ จาก Micro เอช ดี เอ็ม ไอ แปลงเป็น LAN นะครับ ไว้เชื่อมต่อกับ Network แบบมีสายนั่นเอง และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับจ่ายไฟแบบ หกสิบห้า วัตต์ด้วยกัน แล้วก็หัวชาร์จแบบ Type C แล้วทำให้เราเนี่ยนำไปชาร์จอุปกรณ์อื่นๆ ก็สามารถทำได้ และก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่นะครับ สามร้อย กรัม ส่วนตัวแล้วก็ถือว่าเบาแล้วก็พกพาได้สะดวกนะครับ ดีไซน์การแบบโดยรวมนะครับของ ASUS ExpertBook B ห้า OLED ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานตัวจริงเลยนะครับ ดูแล้วเรียบง่ายมินิมอลนะครับ แล้วก็เรื่องของสีสันเองเนี่ยก็จะชื่อว่า Star Black อารมณ์ประมาณดวงดาวนะครับในยามค่ำคืน ก็คือสีเนี่ยมันออกจะไม่ดำมากนะครับ ออกเป็นแบบน้ำเงินน้ำเงินเข้มๆหน่อย แล้วก็จะมีเรื่องของตัวแบบ glitter ที่ตัวเครื่อง โดยรวมแล้วส่วนตัวนะ ก็ถือว่าสวยงามแล้วก็ถูกใจเป็นอย่างดี มาพร้อมกับน้ำหนักนะครับอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม ก็ถือว่าค่อนข้างเบาถ้าเทียบกับการที่เป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานแบบ two in one ด้วยกันอ่าแล้วก็มาพร้อมกับความบางนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร ทำให้เรื่องของการพกพาไปใช้งานนอกสถานที่เนี่ยสะดวกสบายแน่นอน แล้วก็ในส่วนของตัวฝาหลังเองนะครับ ก็ต้องว่ามีความสวยงามแล้วก็เรียบง่ายไม่แพ้กับภายในเลย ตรงกลางนะครับก็จะเป็นโลโก้ ASUS ติดตั้งเอาไว้อยู่นะครับ แล้วก็ถัดมาที่มุมขวาบน ตรงนี้จะมีโลโก้ ExpertBook ติดตั้งเอาไว้อยู่ แต่ไม่ใช่เป็นแค่โลโก้ จะมีเรื่องของตัวไฟสถานะด้วยที่เราสามารถสั่งเปิดปิดการทำงานได้ด้วยการกดปุ่มนะครับ ฟังก์ชัน N บวกกับปุ่มเลขหนึ่ง เป็นไฟสีส้มติดตั้งเอาไว้อยู่ คำถามคือไว้ทำอะไรนะครับ ก็จะเป็น Status Light นะครับ หมายความว่ากรณีที่เราทำงานอยู่ แล้วก็ไม่ต้องการให้ใครรบกวนในออฟฟิศนะครับ บางทีแบบเขาไม่รู้ว่าเราทำงานอะไรอยู่ไงนะครับ เอ้ย สีส้มเห็นแล้ว อย่าเพิ่งกวนคนนี้ดีกว่า คนนี้กำลังทำงานอยู่ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่มันเรียบง่ายนะครับ แต่ว่าดีและก็ใช้งานได้จริง ต้องขอชื่นชม ASUS เลยนะครับ ว่าตั้งใจทำฟีเจอร์นี้มากๆ อ่า แล้วเราก็สามารถเลือกปิดเลือกเปิดได้นะ ขอปิดไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นเรื่องของตัวบานพับ บานพับตัวนี้นะครับ รองรับการกางได้ สามร้อยสิบ องศาตามสไตล์ของ two in one Notebook เลยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัว Eagle Lip Hinge นะครับ จะเป็นยางรองพิเศษ ทำให้ในการกางใช้งานเป็นแล็ปท็อปแบบนี้ โหมดนี้นะครับ ก็จะมีการเอียงรับกับมือเป็นอย่างดี ช่วยเรื่องของมุมมอง การระบายความร้อน และก็ในการพิมพ์ แต่ว่าถ้าเรากางออกไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นการทำงานแบบบานพับสองแกนแบบนี้ ทำให้เราสามารถใช้งานโหมดได้หลากหลายโหมดด้วยกัน โหมดเต็นท์นะครับแบบนี้นะครับ โหมด stand แบบนี้นะครับ ก็จะมี gyro เนี่ยคอยปรับหน้าจออัตโนมัติให้ด้วย ถ้าเป็น gyro แบบแนวตั้งนะครับ มันก็จะตั้งหน้าเดสก์ท็อปให้นั่นเอง ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ถัดมานะครับ ปุ่มต่างๆของตัวเครื่องเองก็ต้องบอกว่าตามสไตล์ของ ทู in วัน Notebook เลย ก็คือจะติดตั้งนะครับปุ่ม volume ไว้ด้านข้างแบบนี้ นะครับ สามารถเพิ่มลดเสียงได้ แล้วก็ตัวปุ่ม power เองเนี่ยก็จะติดตั้งอยู่ด้านข้างเช่นเดียวกัน ซึ่งตรงนี้เองนะครับก็จะทำหน้าที่เป็น fingerprint ในตัวด้วย ในการสแกนลายนิ้วมือเข้าใช้งานนะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัย และสำหรับตัวเครื่องโดยรวมเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าเขาใช้เป็นโลหะอย่างดีนะครับ ฝาหลังเองเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอย ส่วนด้านในนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวแมกนีเซียมอลลอยนะครับทำให้สัมผัสในการใช้งานเนี่ยแข็งแรงทนทาน แล้วก็พรีเมียมอีกด้วย สืบเนื่องนะครับจากนั้นเนี่ย ยังส่งผลถึงความแข็งแรงทนทานนะครับ มีเรื่องของตัว Military Grade นะครับแบบ แปดหนึ่งศูนย์ เอช นะครับรองรับเรื่องของการตกกระแทกนะครับ ฝุ่นละออง การสั่นสะเทือน ความร้อนความชื้นนะครับ เรียกได้ว่าเอาไปใช้งานนอกสถานที่แบบมืออาชีพเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าเครื่องมันจะพังหรือเปล่า หรือว่าจะเสียหายหรือเปล่านะครับ มาดูกันต่อนะครับในส่วนของตัวหน้าจอเองนะครับ ตัวนี้เป็น sizing ขนาด สิบสามจุดสาม นิ้ว ratio เนี่ยเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ ก็เรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอแล้วก็สัดส่วนมาตรฐานนะครับ ที่คอร์เป็น Full เอช ดี หน้าจอเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นจอที่รองรับการทัชสกรีนนะครับ แต่ก็ติดตั้งเป็นแบบ Anti Glare ก็คือไม่ค่อยจะสะท้อนแสงเท่าไหร่นะครับ ตามสไตล์ของโน้ตบุ๊กหน้าจอด้าน ตรงนี้ถือว่าแตกต่างเลย เพราะปกติแล้วโน้ตบุ๊กแบบ ZenBook แล้วกันนะครับ ที่เน้นใช้งานแบบ ทู in วัน พับหน้าจอได้ทัชสกรีนได้เนี่ยจะเป็นหน้าจอกระจกส่งผลให้ค่อนข้างจะสะท้อนกับแสง แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ส่วนด้านบนเองนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว webcam shield นะครับก็คือเว็บแคมนั่นแหละ แต่ว่ามีสวิตช์เลื่อนปิดเปิดไปมาด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกเปิดหรือว่าเลือกปิดได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายและขวานะครับสองข้างเองเนี่ยก็จะเป็นไมโครโฟนแบบคู่นะครับ รองรับการทำงานผ่านทาง เอ ไอ นะ Noise Cancelling แบบ two way ด้วยหมายว่าตัดเสียงทั้งตัวฝั่งของเรา แล้วก็ฝั่งตรงข้ามทำให้ในการ video conference นะครับสะดวกเสียงเนี่ยมีคุณภาพอย่างสูงสุดเหมือนที่หาในโน้ตบุ๊กทั่วไปไม่ได้ และนอกเหนือจากนั้นนะครับยังมีเรื่องของตัวกล้อง ไอ อาร์ Camera อีกด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถสแกนหน้าก็ได้นะครับเรียกได้ว่าจัดเต็มจริงเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยถัดลงมานะครับก็จะเป็นโลโก้ ASUS ExpertBook อยู่ตรงกลาง อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ถัดลงมาในส่วนของตัวชุดคีย์บอร์ดแล้วก็ palm rest เองเนี่ยก็ดีไซน์ได้สวยงามเข้ากับดีไซน์โดยรวมเป็นอย่างดีนะครับ ตัวปุ่มเองเนี่ยก็จะรองรับ distance key เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร พิมพ์งานทั่วไปใช้งานทั่วไปเนี่ยบอกเลยว่าตอบสนองได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวไฟนะครับ แอล อี ดี สีขาวเนี่ยติดตั้งเอาไว้อยู่ เราสามารถเลือกเปิดหรือว่าเลือกปิดได้ โดยรวมแล้วตัวคีย์บอร์ดเองต้องบอกว่าพิมพ์ดีพิมพ์สนุกนะครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นของตัว Touchpad นะครับที่ติดตั้งฟีเจอร์เรื่องของตัว Numpad สองจุดศูนย์ เอาไว้ด้วย คืออะไรก็คือปุ่มนะครับที่เราสามารถเรียก numpad ขึ้นมาได้ด้วยนะครับ บางคนเนี่ยต้องการใช้งานแป้นตัวเลข แต่ว่าการที่เป็นโน้ตบุ๊ก สิบสามจุดสาม นิ้ว ไม่มีทางเลยที่จะติดตั้งแป้น numpad ไว้ด้านข้างถูกไหมครับ แต่ว่า ASUS เนี่ยเขาก็ใส่ใจแล้วก็ติดตั้งมาให้ หรือว่าเราจะใช้งาน Touchpad ไปพร้อมๆกับตัวแป้นตัวเลขก็สามารถทำได้เหมือนกัน ส่วนอื่นนะครับที่น่าสนใจก็จะเป็นเรื่องของตัวสติกเกอร์นะครับ Intel EVO นะครับ Energy Star นะครับ ที ยู วี Radiant นะครับก็คือตัดแสงสีฟ้านั่นเอง Perfect Warranty นะครับ แล้วก็ตัว Pantone Validate ก็คือตัวนี้หน้าจอ calibrate มาจากโรงงานแล้วนะครับ สีตรงสีดีแน่นอน มาต่อกันที่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ เราก็จะเห็นถึงตัวลำโพงซ้ายและขวานะครับ แบบ สอง วัตต์ สอง ตัวด้วยกันนะครับ จะมีเรื่องของตัวช่องดูดลมเย็นเข้าไปอีกด้วย ส่วนด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ เป็น Thunderbolt สี่ จำนวน สอง พอร์ตด้วยกัน ทั้ง สอง พอร์ตนี้รองรับแบบ Full Function ถัดมาก็จะเป็น Micro เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตรงนี้ก็เน้นไว้เชื่อมต่อการแปลงเป็นสายแลนนั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Volume นะครับ ปรับบวกหรือว่าปรับลบนะครับ แล้วแต่การใช้งาน ถัดมาก็จะเป็นไฟแสดงสถานะการทำงานของตัวเครื่องนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เห็นถึงตัวปุ่ม power นะครับ ช่องต่อหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร และเห็นบางเบาแบบนี้ก็ยังติดตั้งนะครับ ช่อง ยู เอส บี สองจุดสอง ให้ A มาให้หนึ่งช่องอีกด้วย และถัดมาก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ไว้เชื่อมต่อกับหน้าจอภายนอกเป็นหลัก โดยรวมนะครับ ASUS ExpertBook B ห้า OLED ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นบุ๊กสายการทำงานแบบมืออาชีพ ที่ดีไซน์สวยงาม สีสันดูดีนะครับ วัสดุก็แข็งแรงทนทาน ตัวหน้าจอตัวคีย์บอร์ดตัวทัชแพดอะไรก็ถือว่าสามารถใช้งานได้จริงนะครับสำหรับการแกะฝาล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากนะครับ เพียงแค่ใช้ไขควงนะครับ สี่ แฉก ค่อยๆแกะออกมา แต่ว่าในการแกะเนี่ยต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามันเป็นโลหะค่อนข้างแข็งทีเดียว แล้วก็เมื่อแกะออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นถึงตัวฮาร์ดแวร์ภายในนะครับ พัดลม หนึ่ง ตัวถ้วน heat pipe หนึ่ง เส้นถ้วนนะครับ พาดผ่านในส่วนของตัว ซี พี ยู เอาไว้อยู่ ส่วนตัวก็ถือว่าเน้นความบางเบาก็ถือว่าโอเคนะครับ และในส่วนของตัว แรม เองนะครับ แบตกิกเนี่ยเป็นแบบ on board และก็ยังรองรับการติดตั้ง แรม เพิ่มนะครับ อัปเกรดเพิ่มได้อีกหนึ่งตัวแบบ เอส โอ DIMM RAM จะใส่เป็น แปด กิกเพิ่มหรือว่าจะใส่เป็น สิบหก กิกเพิ่มก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนตัวคิดว่าใส่เพิ่มอีกสัก แปด ก็น่าจะดีกว่า แล้วก็เห็นตัว เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ หนึ่งตัว แล้วก็ยังรองรับการอัปเกรด เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู เนี่ยอีกหนึ่งตัวอีกด้วย เผื่อว่าคิดว่าถ้าใครเนี่ย ห้าหนึ่งสอง ในตัวไม่พอก็สามารถอัพเพิ่มได้ ส่วนตัวนะ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่บางเบาแต่ว่ายังสามารถอัปเกรดได้นะครับ ตรงนี้ต้องขอบอกเลยว่าดีมากๆ ปิดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นของตัวแบตเตอรี่นะครับ มีความจุอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสามสิบห้า มิลลิแอมป์ด้วยกัน หรือว่า หกสิบหก วัตต์อาว ก็ถือว่าใช้ได้แบบครึ่งเครื่องเลยนะ เขาก็พยายามแหละใส่แบตมาให้ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ส่วนตัวนะครับก็ถือว่ารองรับการใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะครับ ทดสอบการใช้งานจริงนะครับของตัว ASUS ExpertBook บี ห้า ตัวนี้ ในการใช้งานเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับ ดูเว็บไซต์ ความบันเทิง การใช้งาน Word Excel PowerPoint นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์อย่างดีเลย ตัวนี้เป็นสเปค Core ไอ ห้า นะครับ แรม แปด กิก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง ส่วนตัวก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานแล้ว แต่ว่าถ้าให้แนะนำเป็นไม่ได้ อัพแรมอีก แปด กิก รวมเป็น สิบหก กิก ก็น่าจะดีกว่านะครับ โอเค เรามาดูที่ผลการทดสอบกันดีกว่านะครับ ตัวโปรแกรม Benchmark พี ซี Mark สิบ นะครับ คะแนนเนี่ยอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า คะแนน ก็ถือว่าเป็นคะแนนเกรดมาตรฐานของตัวสเปค Core ไอ ห้า เจ็ดสิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ ส่วนผลการทดสอบ เอส เอส ดี นะครับ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับความเร็วในการอ่านเนี่ยอยู่ที่ สองพันสองร้อยสิบสี่ เมกะไบต์ต่อวินาที แล้วก็ความเร็วในการเขียนนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า เมกะไบต์ต่อวินาที ส่วนตัวก็ถือว่าอาจจะน้อยไปหน่อยเมื่อเทียบกับรุ่นที่ใกล้เคียงกัน แต่ถามว่ามีผลต่อการใช้งานไหม ก็ถือว่าไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอะไรนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทดสอบด้วยการเล่นเกมออนไลน์ดู อยากรู้ว่ามันจะเล่นได้แค่ไหนกันนะครับ ทั้งเกม พับ จี แล้วก็ Dota ทู ทั้งสองเกมนะครับเราปรับเป็น Low หรือว่า Very Low เลย ก็สามารถดูได้ตามกราฟนี้นะครับ ก็คือจะบอกว่ามันไม่เล่นจะดีกว่านะครับ เน้นการทำงานที่เป็นสองมิติจะเหมาะสมกว่า มันแค่พอเล่นได้เฉยๆนะครับ แล้วก็สืบเนื่องจากการทดสอบนะครับ เราก็มาดูที่ความร้อนกันดีกว่าว่ามันสามารถควบคุมได้ดีแค่ไหน อุณหภูมิสูงสุดนะครับของตัว ซี พี ยู เมื่อทำงานหนักๆแล้วนะครับ จะอยู่ที่ เก้าสิบหก องศาเซลเซียส ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้ แล้วก็เมื่อเราไปดูในการใช้งานจริงๆเนี่ย มันจะลดคล็อกลงมาด้วย เรียกได้ว่าเพื่อควบคุมความร้อนไม่สูงจนเกินไปนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ เราก็ทดสอบตามมาตรฐานของเราเลยนะครับ ก็คือเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ถอดอะแดปเตอร์ออกนะครับ เปิด Microsoft Edge นะครับ เพื่อดู YouTube ลดเสียงลดแสงลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน เปิดรันยาวๆไป โน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานประมาณ สิบ ชั่วโมงด้วยกัน ส่วนตัวก็ถือว่าโอเคนะครับ ในการพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ทั้งวัน คิดว่าแบตเตอรี่น่าจะเอาอยู่ ปิดท้ายส่วนการทดสอบนะครับ เราก็จะมาดูที่ตัวหน้าจอกัน หน้าจอตัวนี้เป็น โอ แอล อี ดี หรือว่า OLED นะครับ ทดสอบด้วยการใช้งานจริงๆเลยผ่านตัว Spider Elite ห้า นะครับ ได้ค่าขอบเขตสี เอส อาร์ จี บี นะครับ อยู่ที่ หนึ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสีตรงสีดีจากโรงงานเลยนะครับ ส่วน Adobe อาร์ จี บี เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีเยี่ยมมากๆ และปิดท้ายนะครับด้วยตัว ดี ซี ไอ พี สาม จะอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานแบบ commercial นะครับ สีดีสีตรงที่สุดอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้ แล้วก็ในส่วนของตัว ExpertBook B ห้า ตัวนี้นะครับ ก็พร้อมกับตัวซอฟต์แวร์ Utility อย่าง My ASUS นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถปรับแต่งเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่ได้นะครับ การปรับรอบพัดลมได้นะครับ เปิดปิด เอ ไอ Noise Cancelling ก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าอื่นๆอีกมากมายเนี่ยก็สามารถทำได้ รวมไปถึงนะครับในการเชื่อมต่อกับตัวมือถือผ่านทางแอป ก็สามารถทำได้เหมือนกัน เรียกได้ว่าเป็นซอฟต์แวร์ Utility อีกหนึ่งตัวเลยที่ใช้งานได้ง่าย แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ สรุปปิดท้ายรีวิวนะครับสำหรับ ASUS ExpertBook B ห้า OLED ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานแบบ Commercial Two in one Notebook เนี่ยที่สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็สามารถใช้งานได้ดีมาก ๆ เลย จากการที่สเปคนะครับเป็น Intel Core i Gen สิบเอ็ด และเรื่องของตัวแพลตฟอร์ม Intel EVO ด้วย ความแรงความลื่นนะครับ ความร้อนที่เกิดขึ้น แบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้นานนะครับ หน้าจอก็สวยงามอย่างดีนะครับ เป็น OLED หรือว่า OLED ที่ต้องบอกว่าสีดีกว่า แสงดีกว่านะครับ โทนมืดโทนสว่างดีกว่าแน่นอน ซึ่งถ้าใครนะครับต้องการโน้ตบุ๊กสายการทำงานแบบจริงจังนะครับ แบบ Commercial แบบองค์กร ที่รองรับการทัชสกรีนให้ด้วย มีปากกาในตัวนะครับ ก็ขอแนะนำเป็น ASUS ExpertBook B ห้า OLED ตัวนี้เลย ส่วนข้อสังเกตก็มีเล็กน้อยก็เป็นเรื่องของตัวความร้อนที่เกิดขึ้นอาจจะดูสูงหน่อย แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานอะไรนะครับ และในส่วนของตัวราคาเองก็อาจจะสูงหน่อยเมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊ก ทู in วัน ที่เป็นแบบ consumer ทั่วไปนะครับ ประมาณนี้ และขอแนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะชื่อว่า ASUS ExpertBook B เจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กสายการทำงานนะครับแบบมืออาชีพเช่นเดียวกัน รองรับการพับหน้าจอนะครับ สามร้อยสิบ องศาได้เหมือนกัน แต่ว่าจะมีฟีเจอร์ที่เหนือล้ำกว่านะครับ จะเป็นเรื่องของตัว เอ็น เอฟ ซี นะครับ ที่เราสามารถแตะใช้งานได้กับบางอุปกรณ์ แบบสายทำงานแบบ Commercial และในส่วนของตัวการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะรองรับการใส่ซิม ห้าจี ด้วย เรียกได้ว่าเอาไปใช้งานที่ไหนเนี่ยก็สามารถเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับ แล้วก็ยังรองรับนะครับในส่วนของตัวสมาร์ทการ์ดแบบนี้เรียกว่าถ้าใครมีบัตรพนักงานนะครับ ก็สามารถเสียบได้บางกรณีที่ต้องใช้งาน ซึ่งเข้าใจว่าบางองค์กรต้องใช้จริงๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยเป็นหลักเลย แล้วก็หน้าจอตัวนี้นะครับเป็น sizing ขนาด สิบสี่ นิ้ว ก็จะจอใหญ่กว่านั่นเองนะครับ แล้วก็มีปากกาใช้งานได้เหมือนกัน แล้วก็ปากกาจะติดตั้งที่ขอบตัวเครื่องแบบนี้ ส่วนราคาเดี๋ยวแปะไว้ที่ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับดูรีวิว ASUS ExpertBook B ห้า ตัวนี้แล้วนะครับ ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนเนี่ยก็มาแชร์ให้ฟังกันหน่อยนะครับว่า เอ Notebook Commercial มันจำเป็นหรือยัง หรือว่า ASUS เนี่ยเขาทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ ปิดท้ายวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ AdminPong ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ